และแล้วทุกอย่างก็ ตันตันตัน ที่นี่ไม่ได้นีดอากาศหนาวมากเท่าไหร่เนี่ย เพราะว่า ทุกอย่างมันลงตัว มันมีแอ่งน้ำ มี แถวนี้ก็เลย ค่าที่พักเขาทำราคาได้ นี่ลงมาใกล้ๆบ้านเราแล้ว
ทะเลหมอกไม่ได้ขึ้นอยู่กับ อากาศหนาว
ใช่ไหม บอกซิขึ้นอยู่กับอะไร
ขึ้นอยู่กับความชื้น
และที่บ้านก็มีความชื้น ชื้นมากเลยด้วย มีแต่หมอกอย่างอื่น <laughs>